เสาไฟฟ้ามึงจะเยอะไปไหน โอเค ในที่สุดมันก็ตามมาไม่ทันนะครับ เรายิงได้แล้วเนี่ยขึ้นดาวโหย เฮ้ยมันวิ่งหนีเราอยู่ นี่ดีฟดีฟ โอ้
They crashed!
ฮู้
Yo, T, I just love your new friends. Fucking fantastic guys.
เนื่องจากชีวิตของเขาทำให้เขาวุ่นวายถึงขนาดนี้ไปก่อเรื่องใคร สำหรับคนที่อยากซื้อ Grand Theft Auto Liberty City ต้องซื้อไปนะครับผม
Steady as she goes, buddy.
ว้าว
That was a pleasant outing, Rock. Come on, let's head back to the apartment.
โอเคนะครับวันนี้ผมจะมาต่อยรถคันที่มันใหญ่ๆครับผมอย่างเช่นคันนี้ครับอย่าเพิ่งไปเอ๊ะ <coughs> นี่มึงนี่มีข้อหาผิดแล้วต้องชกรถมัน เน่ผมชกแรงไหม เงี้ย เฮ้ย มึงยังจะชกรถกูอีกอ่ะ มันไม่ใช่แล้วอีหนูเอาโหยเฮ้ยรถ <laughs> เฮ้ยก็ ลุกขึ้นดีลุกขึ้น โอ้โหย slow motion ปรับ มึงซูมอะไรวะนั่น โอเค ลุงครับลุงสบายดีไหมครับ ลุงสบายดีไหม อ๋อขอเงินเน่ะได้เราต้อง10 บาทนี่ถือว่าทำบุญกันนะครับ ก็กูให้ไปแล้วอะ อ้าวลุงผมให้ตังค์ไปนี้ไม่พอใจใช่ไหม มันไม่จุใจใช่ไหมต้องซื้อโจ๊กกินมันต้องซื้อโจ๊กกิน โขกแม่งเลย แล้วก็มาดูหน้าคนนี้ครับผม นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โหทางเยอะเหลือเกิน นี่มันทางขึ้นไม่เอาผมไม่ขึ้นผมจะ ใต้ดินนะผมอยากจะรู้ว่าใต้ดินใน GTA IV นี้มันมีอะไรบ้างอ้าวลุงอีกแล้ว กูให้ตังค์เลยอ่ะ ก็ให้ไปแล้วไงกูก็ให้ไปแล้วมึงไม่พอใจเหรอมันอะไรนักหนามัน ไอ้ลุงเฮ้ยลุงมึงขอตังค์มึงยังมีแรงต่ออีกกินข้าวมาใช่ไหมอย่ามาโกหกกูไปละ อ้าวเฮ้ย <laughs> ชนแค่นี้ไม่เห็นต้องนอนเลยครับขี้เกียจขนาดนั้นเลย
Enrique could do with some L time, bro.
อ๋อจะ โอเคครับ อย่างน้อยๆเราก็มาดูทีว่า ก็แค่อยากจะคุยด้วยเหงาไงเหงา อ้าว แล้วอยู่ดีๆมาพูด มันวิดีโออะไรอ่ะ เดี๋ยวว่าจับ ตุยซะเลย อ้าวแล้วกูเกี่ยวอะไรไหมเนี่ย แล้วกูเกี่ยวไหม
รถตีด้วยนะครับ
อืม